เนี่ยไปหย่อนไปที่เซเว่นสาขาอีเวนในส่วนของกิฟต์อะไรนะ
เลย เมจิกบอลเขายิ้มแทนนะบุ๊กนะ เออ
กะปิ
อีกไม่นานเลยจริงอีกไม่นาน ทางจะยุ่งเนาะอ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไรเจอกับผมเหมือนกัน
บูธ สภา
76ครับ
โชว์ชั้นที่2
ชื่ออะไรครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะขอเรียนเชิญเลย
โอ้โหผักผิว รอเปล่ารอเปล่า เขาให้เข้ากันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ารสชาติไปถึงนะครับผู้ที่ได้ลุ้นรับสร้อยคอทองคำนะครับรายการคันปากนะครับ เผื่อไม่มีไง
เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะกับผู้โชคดีของเรานะคะเป็นเด็กน้อยน่ารักด้วย
นะครับแล้วก็มีพิธีกรรายการ
เพิ่งเปิดกล้อง
The Hunter ทางช่อง True Insight ครับ
ครับและช่อง8ของเรานี่ยังเล่นไลฟ์เหมือนเดิมไหมครับ